เมื่อสมัยอดีตตอนที่ยังไม่มีสะพานมูลเนี่ย
อ่า
คนวารินเที่ยวข้ามไปตัวเมืองฝั่งเมืองเขาไปโดยวิธีไหน คนเก่าคนแก่ของจังหวัดอุบลนะครับ อายุเอาพอทำได้ดีว่า ปีพศ 2566 พอว่าต่อจากนี้ไปอีกประมาณ3 อาทิตย์น้ำสีท่วมบ่ อยากคุยอยากถามประวัติเมืองวารินกับลุ่มแม่น้ำมูลเท่านี่ ปี 2521 เป็นปีน้ำท่วมหนัก
ถูกต้อง
วารินท่วมบ่พอ
วารินบ่มันไปถ่วมมันไปหอดแค่ไอ้ ยังว่าทวีทรัพย์น่ะนะ
อ่า
เป็นทางเรืออยู่หันเลย
อ่า
บ้านพ่อกันยับไปจนที่แยกวาริน
เมื่อสมัยอดีตตอนที่ยังไม่มีสะพานมูลเนี่ย
อ่า
คนวารินเที่ยวข้ามไปตัวเมืองฝั่งเมืองเขาไปโดยวิธีไหน
นางเงือก
นั่งเรือ เวลาไปซื้อของต้องไปทางหุ่นบอก
มันจังที่
กล้องไม่ใกล้หน่อย
ทางที่มันเที่ยวมาได้
กล้องไม่ใกล้หน่อยเสียงจะได้ยินนี่คือคนเก่าคนแก่ของจังหวัดอุบลนะครับ อายุ 74 แล้วนะครับคุณพ่ออ๋อคุยกันไปคุยกันมา
ครับ
คุณพ่อเป็น FC ติดตามผลงานจอนนี่ท่านเลยเอาที่ไล่แมงวันไล่ยุงมาฝากถือโอกาสนานๆทีได้คุยกับคนเก่าคนแก่
ครับ ครับ
นะครับ ก็เลยถามประวัติเมืองวารินอาจจะไหนกันนะพ่อ
ทางนี้มันเป็นทางเที่ยวแต่สมัยน้ำบ่ท่วมก็มาได้
อืม อืม
มันสิมีสะพานโค้ง สะพานโค้งคือสะพานไอ้กุดปะขาว
อ่า
แล้วก็ไอ้ยังก่อน อีกสองสะพานนะมันสิเป็นสะพานโค้งสำหรับเรือผ่านรอดได้
ครับ อ๋อ
มาแต่นี่สามารถจากทางอื่นเขาก็นั่งมาแต่ห้วยขะยุงพวกอย่างนี้เขาก็นั่งเรือเขาแม่น้ำมูลมาหอดไอ้หาดสวนยานี่
เนาะหาดสวนยา
นั่นตรงนั้นเป็นท่าเก่า
ท่าเกา
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ยังท่าป้าไปทั่ววัดทุปัด
วัสุปัด
ครับ
อ๋อ
เรื่องของเนี่ย
การคมนาคมเมื่อในอดีตใช้เรือ
ครับใช่เรือ
ตลาดคนจะไปซื้อของต้องซื้อฝั่งวารินหรือคนวารินซื้อวารินก็มีหรือว่าต้องเข้าไปซื้อที่อุบล
แต่ส่วนมากเขาจะไปซื้อวารินหลายกว่าเพราะว่าที่วารินนั้นเขาเอิ้นบันดง
อ่า บ้านยังนะพ่อ
บันดงก็คือแถววัดผาสุตาราม
อ๋อบ้านดงแถววัด
เขาเรียกว่าเป็นดงป่าดง
อ่า
ป่าดงพงพีน่ะนะ
ป่าดงพงพี
ครับมันจะมีเขาปลูก ปอปลูกพืชผักสวนยางหลายๆอย่างอยู่ในนั้นตรงนั้น
อ่าอ่าอ๋อ
วัดวารินเป็นวัดแห่งแรก
อ๋อ
มันจะเป็นที่ราบสูงแล้วจะนี่ วัดจริงๆนั่นมันเป็นตั้งแต่เก่านะมันมีวัด
อ่า
มาจากนี่มีพระธุดงค์เพิ่นมาเพิ่นก็มาพักอยู่วัดวาริน
อืม
มาจากนี่ก็มี ต้นตระกูลอีหลีนะที่ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของวัดนั่นอีหลีนั่นเพิ่นทำบุญนั่นก็คือพ่อใหญ่ก้อนแม่ใหญ่พร
พ่อใหญ่ก้อนแม่ใหญ่พรเพื่อนนามสกุลยังครับ
ครับ สุวรรณกู
อ๋อสุวรรณกูฏอ๋อ
แล้วท่านี้เพิ่นก็มาคอยพัฒนามาเรื่อยก็คอยสร้างมาจนคอยมาเป็นวัดวาริน
อ๋อ วาลินเนาะ
ครับ ที่ตรงนี้มันเป็นที่แอ่งรับน้ำ
แอ่งรับน้ำนี่ที่ผมกำลังกั้นอยู่ที่พอว่าน้ำกำลังสิมาถ่วมลานผมเลยเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเขา ตอนนี้มันมีปัญหาคือว่า
เอาพอทำนายดีว่าปีพศ2566พอว่าต่อจากนี้ไปอีกประมาณ3 อาทิตย์น้ำสีท่วมบ่ พอทำนายดิ
ทำได้บ่
ทำนายเลยฟันธงว่าจะท่วมหรือไม่ท่วม
ไม่ท่วมแต่ออกเป็นพิมพ์จังหน่อย
อ๋อไม่ท่วมแต่ออกจะปิมสักหน่อยเพราะสาเหตุ
จังหน่อย พอเขาไปเอา
ว่าฝนมันถิ่มช่วงกันไหมว่าพอเรื่องไหน
ริมท่วงแล้วทั้งไอ้แม่น้ำมูแม่น้ำโขงน่ะมันบก
อ๋อ
เขาก็สูบน้ำไปอยู่โขงเจียมแน่อยู่ทั้งหมดแน่
โอ้พระ
มีทั้งหมดร้อยก
สาธุ
ว่า160พญานาค
อ๋อ
เขาสิสูบออกไปหมดเลย
อ๋อ
อาจจะพิมพ์แน่
อาจจะปิมหน่อยแต่ถึงขนาดไม่ท่วมเท่ากับปีที่แล้ว
ครับ ครับ
อ๋อคุณพ่อซื้อเหรียญคุณพ่อยังครับ
ผมซื้อหรือซื้อโกศลแก้วมาตะวง
แก้วโกท่านคุณพ่อโกศลแก้วมัตตวงศ์คุณพ่ออยู่ในอำเภอเนี่ยบ่
ครับ ในอำเภอ
โอ้อยู่ในตลาดบ่พ่อ
อยู่ไอ้ตรง แยกไอ้ไฟแดงเลย
โอ้ให้คุณพ่อ
อยู่ทางออมสิน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพ่อเด้อ
ครับครับ
อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานครับ
บัดนี้พ่อแต่งก่อนเด้อฟังบ่
ฟังพ่อ
เอาสอนนิดหน่อยเนาะ
สอนนิดหน่อย
อันผิดถือบ่ว่ากันเนาะ
ครับ กล้องไม่ใกล้เสียงจะได้เข้า
ว่าบางเทื่อเอาเล็กหน่อยบ่ดีเด้อ
บ่อย
เล็กหน่อยพวกมันเป็นจังซี่เด้อ ปรับทัศนคติ พิจารณาแก้ไข ไปสู่อนาคตที่ดี ขี่รถไว นิสัยอวดเก่งเปิดเพลงเสียงดังบ่ฟังความผู้เฒ่าเมาเหล้าตีกันบ่มันเฮ็ดงานอันธพาลหมาหมู่ สมสู่บ่เรือ เกลือกลัวการพนันหันหลังเข้าวัดอัตถคศีลธรรมวัฒนธรรมบ่มีประเพณีบ่ใส่ใจ
โอ้ย
ไปใสมีแต่ผู้สั่ง
เออ
ทางดีบ่ยางเหินห่างพี่น้องจ้องแต่สิลักนักบ่เอาเบาบ่สู่อยู่แบบห้างหนูเอาแต่หู้เจ้าของ
อืม
บ่มองตัวเองบ่เกรงใจชาวบ้านขี่ข้านเป็นที่หนึ่งเหม็นหึงบ่อยากเข้าใกล้นั่งห้องให้บ่มีผู้บอกนำถามโตเจ้าของเฮ็ดดีกับบ่
อื
ซอยได้บ้านซอยซอย
ม ซอย
เตงเล่งเตงเล่งเตงเล่งเตงคนเก่งต้องมันเพียรเรียนหนังสือ
อืม
ให้คนนับถือต้องมีงานทำเป็นผู้นำอย่าได้ยิงยะโส
อืม อืม
เป็นใหญ่เป็นโตอย่าลืมบุญคุณ
อืม
ผู้จักทำบุญหนุนไปทางดีหลีกหนีกิเลสตัณหาโลภโกรธหลง
อืม อืม
อย่าทะนงตัวในลาภยศศักดิ์หักครอบครัวอย่าหนีไปเที่ยวจะโดดเดี่ยวเปียวเปล่าย้ำแก่เฒ่าจะโศกเศร้ากินเขาก็น้ำตาไปไปมามาขาดศรัทธาอำลาโลก
อืม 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 อืมนี่คือปาดอุบลครับ
โล่งโล่ง โล่งโล่งได้บาดนี้โล่ง
โล่ง
ตรงโล่งตรงโล่งตรงโล่งตรง
อืม
โล่งนรกขึ้นสวรรค์
อืม
สิ่งสำคัญอย่าได้ประมาท
อืม
คนฉลาดหูจักเก็บไปคิดพิจารณา
อืม
จะนำผ้าไปทางไหนโบกมือไว้ไว้บายบายลากรอมิตรพุทธหยุดแค่นี้
โอ้โหนี่ครับ
ของดีเมืองวารินได้บาทนี้ของดีเมืองวารินเบิ่ง
ของมือดีว่าลิน
นะ มีข้างรถ
ของดีเมืองวารินครับ
เมืองอุบลดอกบัวงามน้ำมูลใส น้ำก๊อกไหลโจกลินกินสุขี แหล่งวัฒนธรรมหลากหลายทุกที่ยินดีต้อนรับเชิญครับเที่ยวชมลูกอุบลคนวารินถิ่นนักปราชญ์ชาญฉลาดริเริ่มแกะเทียนพรรษานำไปถวายสักการะพระปฏิมาประเพณีเทียนพรรษาเรื่องชื่อขจรไกล หลวงพ่อชาคนวารินถิ่นกำเนิดเกิดวัดหนองป่าพงหลายสาขาปฏิบัติปริยัติพัฒนาหน้าเรื่องใสศรัทธาศาสนามั่นคง คนวารินกินน้ำโจ้สุดแซ่บหลายคนแอบชื่นชมอารมณ์หมายน้ำไหลไม่ขาดแคลนแสนสุขกายสร้างเสริมรายได้ครอบครัวยั่งยืน
โอ้โหนี่ครับปราชญ์เมืองอุบลของแท้ครับวันนี้ นานทีครับที่ได้มีโอกาสได้มานั่งคุยกับผู้เฒ่าผู้แก่นี่แหละครับที่อุบลเขาบอกว่าเมืองอุบลคนถิ่นไทยนักปราชญ์นะครับนี่ก็คือปราชญ์ของอำเภอวารินชำราบคุณพ่อเดินทางมาให้กำลังใจผมเอาแนวมาฝากมาให้กำลังใจจอนนี่
ยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกเด้อ เขาเรียกว่าแสปัดบุญ
แสบปัดคุณครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
ยังมีอีกยังมีอีกก่อนหนึ่งเด้อ
เอาอีกก้อนนึงเอาอีกก้อนนึง
ยังมีอีกก่อนหนึ่ง อ้าวบะถ้ารถมาบ่
อะไรครับ
ถ้ารถมาแกบ่
บ่พ่อ
ถ้าอยากหูเด้อมันมีผ่านสปปพอเอาหูไปให้เขาว่าทางผ่านรถมาเด้อขึ้นไปสปปนะครับ
ครับครับ
แต่อยู่ทางซ้ายมือ
ครับ
เราก็ลงมาจากสถานีรถไฟมันอยู่ทางซ้ายมือพ่อก็เอาให้เขาไปวาง
ครับ ครับ
เรียบร้อยแล้วละเอาเด้อสิแซงให้ฟังเด้อ ขึ้นฮอดรถมาหลายเด้อว่าซั่น เมืองวารินแดนดินถิ่นรถม้า รับใช้ชาวประชาพาสุขสันต์บรรทุกสินค้านานาสารพันสร้างสรรค์เอกลักษณ์เมืองวาริน
อืม
บัดนี้ไม่มีให้ลูกหลานดูหน้าอดสูปู่ย่าไม่รักษา
อืม
หรือไม่ศรัทธาไร้ซึ้งคุณค่า
อืม
ยากจะหาสิ่งใดทดแทนไม่มี
อืม
ปู่ตาสารถีมีรถม้า
อืม
เลี้ยงดูลูกหลานให้การศึกษาเป็นสมบัติไว้ใช้ยามชรา
อืม อืม
สร้างคุณค่าติดตัวชั่วนิรันดร์
อืมสุดยอดครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณพ่อหลายๆเอาเดี๋
บัดนี้ เดี๋ยวมีอีกสองก่อน
ยวคุยกันหลังไมค์เดี๋ยวคุยกันหลังไมค์ครับขอบคุณคุณพ่อที่
เดี๋ยวเอาสองก่อนก่อนอีกสองคำ ว่าผู้หญิงผู้ชายเด้อว่าในทางดีๆเด้อ
<laughs> เอา บัวว่ายังเราพูดจะไปเห็นเบียกกันนะ
เอาเราจะไปเฮ็ดดอเลยบัดนี้
โอเคครับ
อ้าว
ว่าพ่อว่าเอาสอนลูกสอนหลานไปเฮ้า
เป็นผู้หญิง นี่ เดี๋ยว เกิดเป็นหญิงแท้จริงแสนลำบาก
อืม
ทนทุกข์ยากตรากตำทำทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่างเว้นจากการงานทุกก้าวย่างแม้ร่างกายผายผอมน้อมทำดี สตรีเป็นเพศแม่ให้กำเนิดชายควรเชิดชูดูแลรักษามันถนอมน้ำใจทุกเวลาด้วยรักและศรัทธาทุกนาที
อืม เบิดเลยเนาะพ่อเนาะเบิดเลยเนาะ
อยากได้ เอาเบิร์ตะกอนตัวนี้แต่ว่ามือหนาที่เอาเป็นหนังสือใหม่มีอยู่แต่ที่แต่เพิ่ม
ได้ครับโอเคครับขอบคุณคุณพ่อหลายๆ
เขียนเองเนี่ย อันที่ว่าแต่งก่อนมันมีอีกว่าแต่อันนี้เอาแบบเครื่องนึงมาก่อนให้ขึ้นฮอด
ครับ ได้ครับ ครับขอบคุณพ่อหลายๆเด้อครับพ่อขอบคุณพ่อหลายๆครับมีโอกาสแวะมายามลูกใหม่เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับโอ้โหสุดยอดหลายมื้อนี้นั่งคุยกับปากสุดยอดเลยเอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เป็นยังไง อันไหนพี่ ครับ บ่ได้มาเอาอย่างนี้มา